วันนี้เดี๋ยวจะพามาทอดจักจั่นนะคะ อันนี้เอามาจากที่คุยวดามค่ะยายเอามาให้ค่ะ ขอบคุณ นะ ใส่เครื่องปรุงไหมคะคุณพ่อคะ ซายู เดี๋ยวขอทอดให้มันกรอบก่อน น่าทานไหมคะ จับได้เยอะมากเลยนะคะ ไปทาแป้งบนกิ่งไม้แล้วก็มันก็จะมีบินมาต่อค่ะ บางครั้งก็กินแบบไม่ทอดก็ได้นะคะ แล้วแต่คนอื่นค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อร่อยที่สุดเลยค่ะ อร่อยที่สุดในประเทศ ทอดทอดทอดจนมันไหม้เลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงนะคะ อันไหนอ่ะ นี่หรอ อันนี้ นิดเดียวพอนะคะ เดี๋ยว จักจั่นมันก็อร่อยอยู่แล้ว น่าทานกลิ่นหอมเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย